ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเออีกครั้งนะคะ ในเพจ Honda Used Car by Sale เอค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะเอมีรถผู้บริหารใช้งานนะคะ ไมล์หลักพันโลมานำเสนอลูกค้านะคะ นั่นก็คือรถคันนี้เลยนะคะ Honda MOBILIO รุ่น 1.5 RS ปี 2020 เป็นรุ่นท็อปสุดนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาพิเศษตั้งขายอยู่ที่ 630,000 บาทเท่านั้น ตอนนี้ทางบริษัทเรามีแคมเปญพิเศษด้วยค่ะ มีดาวน์ 0%นะคะ และเรทดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 ยังไงลูกค้าสนใจสามารถโทรเข้ามาสอบถามเอได้เลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเอจะพาลูกค้ามาชมออปชั่นคันนี้ก่อนค่ะว่าคันนี้มีความน่าสนใจอะไรบ้างค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาชมรถรอบๆคันกันก่อนนะคะสำหรับรุ่นนี้จะเป็นรุ่นท็อปสุดจะมีสัญลักษณ์ RS นะคะ ติดไว้ตรงกระจังหน้าและด้านท้ายรถนะคะออปชั่นครบนะคะรถเป็นรถ 7 ที่นั่งรถครอบครัวนะคะ เรามาชมภายในกันค่ะ ภายในสะอาดนะคะ สภาพเหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลยนะคะ มีหน้าจอสัมผัส เบาะด้านหลังนะคะ นั่งสบายแล้วก็กว้างมากๆเลยนะคะ และมีแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะคะ ผู้โดยสารด้านหลังนะคะ หรือเบาะแถวที่ 3 นะคะ ลูกค้านั่งสบายเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นด้านท้ายรถนะคะ จะมีสัญลักษณ์ RS นะคะ ที่เอแจ้งไว้ติดไว้ตรงด้านหลัง และรุ่นนี้จะมีกล้องหลังไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมภายในกันนะคะ เบาะแถวที่ 3 ถ้าลูกค้าไม่ได้ใช้งานนะคะ สามารถปรับพับเบาะได้นะคะ เพิ่มพื้นที่นะคะ ในการขนของได้ค่อนข้างเยอะนะคะ นี้จะเป็นด้านหน้าคนขับนะคะ รุ่นนี้จะเป็นระบบพุชสตาร์ทนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เลขไมล์นะคะสำหรับคันนี้เลขไมล์วิ่งไปที่ 1,000 กิโลนะคะ การันตีว่าเป็นไมล์แท้ 100% หน้าจอจะเป็นหน้าจอสัมผัสและมีกล้องหลังให้ด้วย แอร์ออโต้ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ เอพาชมรถคันนี้แล้วนะคะ รถผู้บริหารใช้งานไมล์หลักพันโล ลูกค้าสนใจสามารถโทรเข้ามาสอบถามเอได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 0863818421 ของเอนะคะ จะเป็นโชว์รูม Honda อยู่สาขาพัฒนาการค่ะ รถรุ่นนี้นะคะจะมีไม่กี่คันเท่านั้นนะคะ ยังไงลูกค้าสนใจรีบเข้ามาชมรถได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้เอขอนำเสนอรถสวยๆเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ